Open Floor from CBRE รวมกูรูอสังหา ฟังสบาย ในสไตล์กันเอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับสู่ Open Floor from CBRE ใน EP นี้ อยู่กับแพรณัฐฐานสานนท์วันนี้แพรมาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดที่พักอาศัย ที่จะมาพูดคุยและให้มุมมองแบบเจาะลึก เรื่องตลาดบ้านหรูว่าทำไมถึงโตสวนกระแสท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ คุณอาทิตยาเกษมลาวัณย์หรือพี่แองจี้ หัวหน้าแผนกซื้อขายโครงการที่พักอาศัย CBRE ประเทศไทย ซึ่งมีประสบการณ์ในตลาดบ้านและคอนโด ระดับ luxury ทั้งตลาดไทยและต่างชาติมามากกว่า 20 ปีเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่แองจี้
สวัสดีค่ะน้องแพรและสวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะ
วันนี้ดีใจมาก ๆ เลยค่ะพี่แองจี้ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยใน Open Floor EP นี้กับแพร แพรขอเริ่มเลยนะคะ ในสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์โดยภาพรวมอยู่ในสภาวะชะลอตัว ไม่ว่าจะจากการที่นักลงทุนต่างชาติยังไม่กลับเข้ามาเต็มที่ ต้นทุนการก่อสร้างที่เพิ่มขึ้น ทั้งราคาวัสดุ ค่าขนส่ง ค่าแรงงานขั้นต่ำ น่าแปลกใจมากเลยค่ะพี่แองจี้ ทำไมตลาดบ้านหรูถึงได้โตสวนกระแสคะ พี่แองจี้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เอาเรื่องของภาพรวมของตลาดก่อนเนาะ คือช่วงก่อนหน้าโควิดเนี่ยตลาดคอนโดในเมืองมี demand ที่สูงมาก เพราะว่ามีนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศเข้ามาซื้อ แต่ช่วงโควิดเนี่ยไม่มีการเปิดตัวของคอนโดในเมืองเลย และผู้ซื้อก็ต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้น จึงเริ่มหันไปดูบ้านเดี่ยว ตลาดบ้านเนี่ยซึ่งเป็น real demand จริงๆมีความต้องการมาตลอดในทุก segment เลยนะ ตั้งแต่ก่อนเกิดโควิด ซึ่งถือว่าดีมาก แต่พอตั้งแต่เกิดโควิดเนี่ยมันก็มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดแบบต่อเนื่อง คนที่เคยอยู่คอนโดในเมืองเนี่ยเริ่มเปลี่ยนมามองหาบ้านมากขึ้น เนื่องจากรูปแบบการใช้ชีวิตแบบ new normal แล้วก็คนเนี่ยก็เริ่มทำธุรกิจส่วนตัวกันมากขึ้นด้วย ทำให้การทำงานแบบใหม่ที่เรียกว่า work from home เนี่ยเข้ามามีบทบาทต่อการเลือกที่พักอาศัยอย่างมากเลย ต้องการพื้นที่ใหญ่ขึ้น มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น มีพื้นที่ในการเรียนออนไลน์ ทำการบ้าน ประชุมออนไลน์ ทำอาหาร และมีพื้นที่สำหรับสัตว์เลี้ยง คือไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ในเมืองใกล้ออฟฟิศแล้ว เพราะว่าทุกวันนี้ไม่ได้เข้าออฟฟิศเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ยินดีที่จะแลกการเดินทางที่ไกลขึ้นในบางวัน กับ space ที่ได้มากขึ้นในทุกๆวันของการอยู่อาศัยการใช้ชีวิต หากราคาบ้านและคอนโดใกล้เคียงกันเนี่ย คนกลุ่มนี้ก็มักจะตัดสินใจซื้อบ้านมากกว่าคอนโดนะคะ นอกจากนี้เนี่ยบ้านในแถบเมืองชั้นนอกเนี่ย ยังได้รับความสนใจจากปัจจัยทั้งเรื่องของราคาแล้วก็ศักยภาพของที่ดินที่มีการขยายตัวของเมืองออกไปทำให้การเดินทางเข้าเมืองเนี่ยสะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นรวมถึงการขยายตัวของรถไฟฟ้าด้วยดังนั้นการอยู่อาศัยในแถบเมืองชั้นนอกเนี่ยมันไม่ได้เป็นอุปสรรคหรือว่าได้รับความลำบากเหมือนในสมัยก่อนอีกแล้วความสะดวกสบายทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ต่างกับการอยู่ในเมืองเลยและประกอบกับปัจจัยที่พี่ได้พูดมาเนาะเรื่องของราคาเรื่องของศักยภาพของที่ดินแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้ที่ดินในแถบเมืองชั้นนอกเนี่ยเริ่มได้รับความนิยม ทีนี้ มันก็เลยทำให้ผู้พัฒนาโครงการเนี่ยเห็นโอกาส แล้วก็หันมาทำแนวราบกันมากขึ้นซึ่งเอาจริงๆนะได้รับผลตอบรับที่ดีมาก ลูกค้ากลุ่มครอบครัวเนี่ยเริ่มหันมาให้ความสนใจบ้านมากกว่าคอนโด ด้วยราคาซื้อที่เท่ากันกับคอนโดในเมืองซึ่งมีราคาที่สูงขึ้น ด้วยปัจจัยพื้นที่ที่จำกัดและราคาที่ดินก็ค่อนข้างสูงแต่บ้านแนวราบเนี่ยได้พื้นที่ใช้สอยที่ดีขึ้นแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากกว่า จริงๆโครงการบ้านในเมืองก็มีหลายโครงการนะคะแต่ว่าในเมืองเนี่ยมันไม่ค่อยมีที่ดินขนาดใหญ่ที่จะสามารถเอามาพัฒนาโครงการบ้านได้เพราะว่าราคาที่ดินเนี่ยสูงมากแล้วก็การจะหาที่ดินผืนใหญ่ๆเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะในการที่จะเอามาพัฒนาเป็นแบบ gated community สำหรับ housing project มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าทำบ้านโครงการบ้านในเมืองเนี่ยมันก็จะได้บ้านที่ไม่เน้นพื้นที่สีเขียวแต่ไปเน้นพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านแทนและแน่นอนราคาสูงกว่าทำเลรอบนอก ซึ่งทำเลรอบนอกเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาได้รับความนิยมในการสร้างโครงการบ้านหรูค่อนข้างมากเลยเพราะว่ามีที่ดินให้พัฒนาได้เยอะแล้วก็สามารถออกแบบบ้านที่มีขนาดที่ดินและพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวาง ซึ่งไม่สามารถสร้างในเมืองได้ ทำเลที่ได้รับความนิยมนะคะก็พระรามเก้ากรุงเทพกรีฑาอันนี้เป็นทำเลที่ฮอตฮิตมากราชพฤกษ์แล้วก็บางนา3ทำเลเนี่ยเป็นทำเลที่มาแรง แล้วก็คนให้ความนิยมในการมองหาซื้อที่พักอาศัยแนวราบ ทำเลเหล่านี้นะคะที่พี่พูดมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าได้รับการพัฒนาความเจริญอย่างมากเลยทั้งถนนหนทางรถไฟฟ้าตัดผ่านเดินทางเข้าเมืองหรือไปสนามบินก็สะดวก มีความเป็น community อยู่ใกล้โรงเรียนชื่อดังหรือว่าโรงเรียนนานาชาติห้างสรรพสินค้าเรียกว่าไม่ต้องเข้าเมืองก็สามารถใช้ชีวิตที่ดีมีคุณภาพได้และวางแผนครอบครัวในระยะยาวได้ด้วยค่ะ
ฟังจากที่พี่แองจี้เล่าแล้ว แพรเห็นภาพรวมของตลาดบ้านมากเลยค่ะ แพรว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดีเลยนะคะสำหรับคนที่อยากซื้อบ้าน อยากให้พี่แองจี้ช่วยเล่าเพิ่มเติมหน่อยค่ะว่า แล้วในช่วงนี้ลูกค้ามองหาบ้านแบบไหนกันบ้างคะ มีความต้องการเฉพาะหรือความต้องการอะไรใหม่ๆไหมคะ
ตลาดบ้านโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ซื้อที่ต้องการอยู่อาศัยเอง สำหรับบ้านระดับ Luxury มีระดับราคาตั้งแต่ 30 ถึง 50 ล้านบาท แล้วก็ถ้าเกิดเป็น Premium Luxury เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ 51 ถึง 80 ล้านบาท แล้วก็ในส่วนของ ตัวบนเลยนะคะ ตัวท็อปเลยเนี่ยก็จะเป็น Super Luxury อันนี้จะมีราคามากกว่า 80 ล้านบาท ซึ่งทั้ง 3 กลุ่มเนี่ยจริงๆก็คือเป็น niche market เป็นกลุ่มที่คนซื้อมีกำลังซื้อสูง แม้ว่าจะไม่ได้มีสัดส่วนในตลาดรวมมากนะ แต่ว่าเป็นตลาดที่มีมูลค่าสูง ซึ่งมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่อง จริงๆ พี่เอื้องอลิวสาเพิ่งมีเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์การพัฒนาโครงการบ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทาง CBRE เนี่ยให้ความสนใจ แล้วก็มีการติดตามพฤติกรรมการใช้ชีวิต ประกอบกับเรื่องของ requirement ของลูกค้า ซึ่งเราเนี่ยได้สัมผัสจากประสบการณ์จริงที่ทีมขายของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายนะคะ พี่ก็อยากขอยกบทความเรื่องเทรนด์ความต้องการของลูกค้าบ้าน แล้วก็เทรนด์เรื่องของการพัฒนาโครงการบ้านที่พี่เอื้องเขียนไว้มาพูดสักเล็กน้อยตรงนี้ คือไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัยเนี่ยเปลี่ยนไป มีอยู่ 4 เรื่องหลักที่มีผลกระทบนะคะต่อการออกแบบที่อยู่อาศัยช่วงหลังโควิด-19 เทรนด์แรกเลยก็คือเรื่องของ Space ความต้องการบ้านขนาดใหญ่มีฟังก์ชันที่มากขึ้น หรือถ้าเป็นบ้านขนาดเล็กก็ต้องรวมฟังก์ชันในห้องให้มีฟังก์ชันครบ และมีความยืดหยุ่นในการที่จะสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านใหญ่ บ้านพวกระดับ Luxury ขึ้นไปเนี่ยที่เขามี space เยอะอยู่แล้วเนี่ย อันนี้เขาก็สามารถเพิ่มพื้นที่ได้ตามที่เขาต้องการอยู่แล้ว เพราะว่าสามารถขายได้ในราคาที่แพงเนาะ เทรนด์ที่ 2 จะเป็นเรื่องของ health and wellness ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ซึ่งคนเราเนี่ยเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ทั้งปัญหาจากฝุ่น PM 2.5 ทั้งจากโควิด-19 โครงการระดับบนหลายรายเนี่ยเริ่มใส่เครื่องกรองอากาศ ทำให้อากาศหมุนเวียน การดีไซน์ห้องครัวก็ต้องมีพื้นที่สามารถทำอาหารได้จริง ต้องการมีครัวไทยเพิ่มนอกเหนือจากส่วน pantry แล้วก็ต้องมีพื้นที่สำหรับสัตว์เลี้ยงด้วย เทรนด์ที่ 3 เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ smart home ที่มีฟีเจอร์ใหม่ๆ เข้าไปทำให้มีความ smart มากขึ้น เน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก เช่น ถ้าน้ำรั่วก็จะสามารถรู้ได้ทันทีเลยนะ รั่วมาจากตรงไหนนะคะ หรือว่าเรื่องของ EV Charger ที่สามารถรู้ว่าชาร์จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่มีผลต่อการใช้ชีวิตจริงๆ กับยุคปัจจุบัน ส่วนเทรนด์ที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของความยั่งยืน ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภาวะโลกร้อน ทำให้คนเนี่ยหันมาสนใจการประหยัดพลังงาน นิยมใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น และหันมาใช้พวกโซลาร์พาเนลนะคะ แบตเตอรี่สำรอง โซลาร์เซลล์ โซลาร์รูฟท็อป EV Charger เพื่อรองรับการใช้รถไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นในอนาคต คนเนี่ยจะให้ความสนใจเรื่องนี้มาก จริงๆ เทรนด์เรื่องของความยั่งยืนเนี่ยนะ ไม่ได้เป็นแค่ในส่วนของ Resident เท่านั้น ในส่วนของ Office ตอนนี้ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของความยั่งยืนมากค่ะ ตอนนี้มันก็มาในส่วนของที่พักอาศัยแหละ ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เช่นเดียวกัน สำหรับบ้านระดับ Luxury และ Super Luxury เนี่ยบอกเลยว่าการสร้างบ้านเองไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทุกคนที่เคยสร้างบ้านเองจะทราบปัญหาตรงนี้ดี ตั้งแต่การหาซื้อที่ดินที่มีเรื่องของราคาที่ดินแพง และไม่ได้อยู่ในทำเลที่ต้องการด้วย ปัญหาผู้รับเหมาไม่ได้มาตรฐาน ไม่มีประสิทธิภาพ ทิ้งงาน หรือรายละเอียดในการออกแบบบ้านการเลือกวัสดุระบบอะไรต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าปวดหัวนะ และยิ่งกลุ่มลูกค้าระดับบนที่ยุ่งกับธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยไม่มีใครมีเวลามาลงรายละเอียดพวกนี้ คือถ้ามาลงรายละเอียดพวกนี้นะไม่ต้องทำงานอย่างอื่นเลย ดังนั้นจะเห็นว่าทำไมตลาดบ้านหรูถึงโตสวนกระแส เพราะคนที่สามารถซื้อบ้านในระดับนี้ได้เนี่ยเขาต้องการ peace of mind ซื้อความสบายใจ ซื้อเวลา ซื้อสิ่งที่ชอบที่ใช่ ไม่ต้องเสียเวลาเอง เขายินดีที่จะจ่ายเพื่อประหยัดเวลาและความยุ่งยากในการสร้างบ้านเอง และช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า ผู้พัฒนาโครงการเองก็พัฒนาบ้านในระดับนี้ออกมาจำนวนมาก ทำให้กลุ่มคนที่คิดจะสร้างบ้านเองเนี่ยเปลี่ยนใจมาซื้อบ้านในโครงการมากขึ้น แล้วตอนนี้ก็มีตัวเลือกเนี่ยในตลาดหลากหลายมาก สามารถเลือกของที่ตรงความต้องการ มีคุณภาพนะคะ เป็น gated community มีเรื่องของความปลอดภัยเข้ามา ซื้อในทำเลที่ใช่ ดังนั้นเนี่ยมันใช่ทุกอย่างเลยอะมันถึงทำให้ตลาด Luxury เนี่ยมันสามารถเติบโตมาปีละ 30-40% เลยนะคะน้องแพร
โห ความต้องการในการมองหาบ้านของลูกค้ามีการเปลี่ยนไปมากเลยนะคะเนี่ย และสำหรับในอนาคตล่ะคะพี่แองจี้ พี่แองจี้มองว่าเทรนด์ตลาดบ้านระดับ luxury เนี่ยจะมีการเปลี่ยนไปในทิศทางไหน และกลุ่มผู้ซื้อกลุ่มไหนที่จะขับเคลื่อนตลาดบ้านใน segment นี้คะ
เทรนด์ตลาดบ้านระดับ Luxury เนี่ย ก่อนหน้านี้ supply บ้านในกลุ่มนี้มีไม่มากนัก เพราะว่าตลาดของคนที่มองหาและกล้าที่จะซื้อบ้านในราคานี้เนี่ยก็ยังมีไม่เท่าทุกวันนี้ ผู้พัฒนาโครงการจึงยังไม่ได้ทำของใน segment นี้ออกมาเยอะมาก คือกลัวจะขายไม่ได้เพราะว่าราคามันสูง แต่หลายปีมานี้เนี่ยผู้พัฒนาโครงการเริ่มจับตลาดกลุ่มนี้มากขึ้น เพราะเริ่มเห็นความต้องการจากยอดขายของบ้านกลุ่มนี้ ที่ได้รับการตอบรับที่ดีมากเลยนะคะ พี่จะยกตัวอย่าง สันติบุรีนะ The Residences เนี่ยติดถนนประดิษฐ์มนูญธรรม ห่างจากทางด่วนเอกมัยรามอินทราแค่ 1 กิโลเอง สามารถเชื่อมกับถนนสำคัญได้อีกมากมายเลย เช่นเกษตรนวมินทร์รามอินทราลาดพร้าวพระราม 9 เป็นต้น โครงการนี้เนี่ยคนพูดถึงกันเยอะมากเลยนะ เปิดตัวเมื่อหลายปีก่อน พื้นที่ใช้สอยเนี่ยไม่เล็กเลยนะคะ เริ่มต้นที่ประมาณ 1,300 ตารางเมตร ขนาดที่ดินเนี่ย 400 ตารางวา หรือว่าประมาณ 1 ไร่ ซึ่งจริงๆสำหรับโครงการบ้านที่เป็น gated community เนี่ยหาได้น้อยมากเลยที่จะได้เนื้อที่บ้าน 1 ไร่ ราคาเนี่ยสูงถึง 200 กว่าล้านบาท แล้วก็มีแต่ลูกค้าเนี่ยขอเข้าชมนะ ช่วงที่เราขายเนี่ย ทุกคนอยากเข้ามาดู แสดงว่าเขาต้องมี demand และมองหาบ้านนะ budget ได้หรือเปล่ายังไม่รู้อ่ะใกล้เคียง แต่รู้สึกว่า Product ตอบโจทย์ ก็ขอเข้ามาดูกันเยอะมาก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่อยู่ในระดับของ Super Luxury แล้วก็เป็นตัวที่ proof ว่ามีความต้องการในตลาด อีกหนึ่งโครงการที่ขายดีไม่แพ้กัน ตั้งอยู่บนถนนพระราม 9 อย่างโครงการอิสระ Residence Rama 9 ขนาดที่ดินเนี่ยก็ ไม่ถึงไร่หนึ่งนะ ประมาณ 110 ถึง 200 ตารางวา แต่ถือว่าใหญ่นะสำหรับบ้านในเมือง พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ประมาณ 720 ถึง 1,200 ตารางเมตร อันนี้พื้นที่ใช้สอยก็จริงๆ ใหญ่ไม่แพ้สันติบุรีเลยนะคะ ราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ 120 ล้านบาท ตอนนี้เหลือแค่ 2 หลังเท่านั้นเอง เราก็ได้ข่าวว่ามีลูกค้าเนี่ยจ่อซื้อเลย แค่รอบ้านจริงเสร็จแล้วก็อยากที่จะเข้าดูก่อนตัดสินใจเท่านั้นเอง คือบ้านเนี่ยราคาสูงก็ต้องบอกเลยนะว่า ถามว่ามี demand ไหมมี demand นะบ้านระดับนี้เนี่ย แต่ส่วนมากลูกค้าอยากที่จะเห็นบ้านจริงก่อนที่จะ make decision ปัจจัยหลักเนี่ยไม่ใช่แค่ทำเลแล้วก็ราคาอีกต่อไปแล้วนะคะ อันนี้ในมุมมองพี่นะ คือมันไม่ใช่ว่าราคาแพงแล้วจะไม่มีคนซื้อหรือว่าบ้านไปอยู่รอบนอกแล้วจะไม่มีคนซื้อ แต่ว่าสำหรับบ้านใน segment Luxury แล้วก็ Super Luxury เนี่ยเราต้องเน้นไปที่รายละเอียดของการออกแบบบ้าน แล้วก็พื้นที่ใช้สอย การเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพเนาะ การดูแลง่ายใช้งานง่าย หรือว่าปัจจัยรอบด้านของโครงการนั้นๆ ความสะดวกสบายในการเดินทาง โครงการต่างๆ โรงพยาบาล โรงเรียนนะคะ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยในการตัดสินใจทั้งสิ้นเลย การแข่งขันที่สูงเนี่ยมันก็จริงๆมันก็ดีนะ มันส่งผลให้มันเกิดแบบ innovation ใหม่ๆ ในการพัฒนาโครงการบ้านที่มีคุณภาพมากขึ้นในทุกๆด้านเลย เป็นปัจจัยที่มาส่งเสริมการตัดสินใจของลูกค้ากลุ่มนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะพี่รู้สึกว่ายิ่งมีการแข่งขันสูงเนี่ยแล้วมันมี Product ที่มันออกมาแข่งขันกันเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของตลาด เป็นผลประโยชน์ของลูกค้าที่จะได้รับจากการแข่งขันในตลาดใน sector นี้
ก็จริงนะคะพี่แองจี้ แต่ยังมีหลายคนสงสัยว่ากลุ่มลูกค้าตลาดบ้านระดับ luxury จะได้ผลกระทบบ้างไหมคะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ทำไมตลาดนี้ยังถึงโตสวนกระแส ในขณะที่ตลาดคอนโดยังค่อนข้างเงียบ หรือตลาดบ้านใน segment เริ่มต้นก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะ
ต้องบอกว่าลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจมากนัก กลุ่มที่ได้รับผลกระทบก็มีแต่กลุ่มที่ไม่ได้รับผลกระทบก็มีอยู่มาก ผู้ซื้อในกลุ่มนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ บางคนสถานะทางการเงินเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะจากสถานการณ์ช่วงโควิด เพราะธุรกิจหรือ Product ที่ทำอยู่เนี่ยได้รับผลตอบรับเชิงบวกจากการใช้ชีวิตและความต้องการที่เปลี่ยนไป กลุ่มลูกค้าที่เป็นครอบครัวสมัยใหม่ เป็นกลุ่มที่ผู้พัฒนาโครงการเนี่ยเริ่มเห็นโอกาสเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้หาเงินเก่งมาก ไม่ต้องรออายุเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้ว ถึงจะเป็นเศรษฐีได้ เดี๋ยวนี้อายุ 30 ต้นๆ ก็สามารถหาลู่ทางทำธุรกิจที่เกาะกระแสแล้วก็หาเงินได้เร็ว พอหาเงินได้เร็วเนี่ยก็กล้าที่จะใช้เงินเพื่อซื้อความสุขความสบายให้กับตัวเองและครอบครัว แล้วมันก็ยังแสดงถึงสถานะทางสังคมด้วย อีกมุมหนึ่งฟังแล้วก็ไม่น่าเชื่อ แต่เราเนี่ยเริ่มเห็นกลุ่มลูกค้าที่หันมาลงทุนในกลุ่มบ้านระดับ Luxury ด้วยนะคะ ทั้งลงทุนระยะยาวก็คือปล่อยเช่าให้ชาวต่างชาติ หรือลงทุนระยะสั้นก็คือเก็งกำไร กลุ่มนี้ก็จะเลือกลงทุนในบ้านที่เป็น gated community ที่มีผู้พัฒนาโครงการที่เชื่อถือได้ แล้วก็อยู่ในทำเลที่มีศักยภาพ ซึ่งนักลงทุนเล็งเห็นว่าเมื่อโครงการเนี้ยขายหมด ก็จะยังมีความต้องการเข้ามาเรื่อยๆในอนาคต กลุ่มนักลงทุนเหล่านี้ก็จะซื้อเก็บกันไว้ บางโครงการนี่ก็ทำกำไรกันได้ เรียกว่าเป็นตัวเลขที่ดีเลย แต่การซื้อบ้านเนี่ยมันไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้นเหมือนคอนโดสมัยช่วงก่อนโควิดเนาะ มันเป็นการซื้อแล้วก็เป็นการลงทุนในระยะยาวมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเพื่อปล่อยเช่า อันนี้แน่นอนเป็นการลงทุนระยะยาว แต่การซื้อเพื่ออาจจะมองว่าอาจจะสามารถขายต่อได้ อันเนี้ยสำหรับตลาดบ้านมันก็ไม่ใช่ในระยะเวลาที่รวดเร็วนะคะ ก็จะต้องใช้เวลามากกว่าตลาดคอนโด
วันนี้แพรได้ข้อมูลแน่นมากเลยค่ะเกี่ยวกับตลาดบ้านหรู น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่สนใจซื้ออยู่เองหรือสำหรับการลงทุน รวมถึงผู้พัฒนาโครงการหรือแม้แต่คนที่อาจจะยังไม่เคยคิดซื้อบ้านมาก่อนค่ะ พี่แองจี้มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังในช่วงท้ายไหมคะ
ก็อยากจะสรุปในตอนท้ายนี้นะคะว่าปัจจัยหลักที่ทำให้ตลาดบ้านหรูมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สวนกระแสสภาพเศรษฐกิจและสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยคือ 1. กลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง และได้รับผลกระทบไม่มากจากสถานการณ์เศรษฐกิจที่เป็นผลพวงของการระบาดของโควิด-19 เนาะ 2. พฤติกรรมและรูปแบบการดำเนินชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไป ต้องการสิ่งที่ตอบสนองการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น หรูหราขึ้น มองหาพื้นที่ที่มากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะใช้จ่ายเพื่อคุณภาพชีวิตของตัวเองที่ดีขึ้น 3 นะคะ ตลาดบ้านระดับบนเนี่ยมีการขยายทำเลออกไปรอบนอก ตามการขยายตัวของเมือง มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่แพ้กับในเมืองเลยเดี๋ยวนี้ และราคาที่ดินเนี่ยก็ถูกกว่าในเมืองด้วย ทำให้สามารถขายได้ในราคาที่ดึงดูดกว่า และคุณภาพของบ้านเนี่ยก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยนะในทุกๆด้าน ทำให้ลูกค้ากลุ่มเนี่ยยอมจ่าย และมีตัวเลือกให้พิจารณาในการซื้อให้เหมาะกับการใช้ชีวิตของตัวเองจริงๆ ไม่ต้องเสียเวลามาสร้างบ้านเอง ไม่ต้องเสียเวลามาควบคุมผู้รับเหมาเองนะคะ ก็เอาเวลาไปทำธุรกิจดีกว่า แล้วก็มาเลือกของที่เหมาะกับตัวเอง ซื้อแล้วก็เข้าอยู่ได้เลย ซึ่งจริงๆในสมัยก่อนเนี่ยราคาที่ดินรอบนอกมันก็ถูกกว่านี้อีกนะ แต่ความเจริญเนี่ยมันยังไปไม่ถึง คนก็ไม่อยากไปซื้อ แต่ตอนนี้พอความเจริญไปถึงแล้ว Product ก็ดี ได้ที่ใหญ่ขึ้นด้วย คนก็แห่ไปซื้อกันเลย ดังนั้นในมุมมองของพี่เนี่ยคิดว่าตลาดบ้านในเมืองไทยเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะบ้านในตลาดระดับบนเนี่ย ก็จะยังคงมีแนวโน้มที่ดีในปีหน้า แล้วก็จะยังสามารถเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะน้องแพร
วันนี้แพรขอขอบคุณพี่แองจี้มากๆเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันความรู้ และอัปเดตข้อมูลตลาดบ้านระดับ Luxury และ Super Luxury ให้ได้ฟังกันค่ะ
ขอบคุณน้องแพรเช่นกันค่ะ
สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Open Floor from CBRE EP นี้ค่ะ ฝากกดติดตามหรือ Subscribe CBRE Thailand Podcast บน YouTube Spotify Apple Podcast และ Google Podcast จะได้ไม่พลาดการอัปเดตตลาดอสังหาในมุมที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนใน EP ต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ